เปิดตัวแบบไหนดีวะที่ทำให้คนแบบไม่ต้องแกล้งตกใจอะ
ผมอยากเปิดตัวแบบเท่ๆว่ะพี่
เดี๋ยวก่อน นี่มันช่วง summer นี่ กูว่ามันขาดความเป็น summer ไปหน่อยวะ
โอ้ยก็ตึงเกิน ผ่อนคลายบ้างดิพี่
ไม่ใช่ผ่อนคลายแบบนั้น จริงจังเลยดิ มันต้องผ่อนคลายด้วยเสียงดนตรี
พอพอพอเพิ่งชนะมานะเฮ้ย ไม่ขิงหน่อยเหรอ
หยุด ทุกคนลืมอะไรที่สำคัญไปหรือเปล่า
ผมว่าเอาแบบนี้แหละ